สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวง general ทั่วไปนะคะ มาก่อนล่วงหน้าได้เปรียบนะคะ อ่า ของเดือน กันยายนนะคะ สิงหาทำไปแล้วนะคะ ในเดือนสิงหาถ้าใครที่ตามไม่เจอนะคะ ไปดูได้ที่ playlist นะคะ หมอโบไลฟ์สดทั้งเจ็ดวันของเดือนสิงหาไปแล้ว อันนี้จะมาทำเดือนกันยายนไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะกลัวเพราะกลัวว่าจะติดภารกิจเนาะ <laughs> โอเคนะคะ เพราะหมอโบจะติดสอนในเดือนสิงหาคมนะคะ รุ่นสี่ มาดูว่า ในเดือนกันยายนนะคะ สิ่งใดเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์บ้าง วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด สี่ห้า สำรับเลยทีเดียวนะคะ เนาะ อีกสำรับหนึ่ง อืม Angel Card อยู่ไหน อ่ะ ห้าสำรับนะคะ อ่ะ แบบจุใจไปเลยนะคะ เพราะว่าของเราเน้นเจ็ดวันเกิดเนาะช่องนี้ แล้วก็สิบสองราศีหมอโบทำเป็นแบบ อ่า เป็นธาตุให้นะคะ ถ้าบางเดือนทำไม่ทัน บางเดือนทำทันก็จะมาไลฟ์สดให้เนาะ โอเค มาดูว่าชาววันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะ ในเดือน กันยายนนะคะ ดูเป็น guideline นะคะ ดูเป็นแบบแนวทางไปนะ อย่าไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เอาแต่สิ่งที่ดีไปปรับปรุง adapt ใช้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทุกคนนะคะ จงแบบ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้ นะคะ เป็นกำลังใจให้เอาใจช่วย ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ มาชาววันจันทร์ค่ะ น่ารักไหม King of Wands นะคะ ขึ้นมา Queen of Swords Ace of Pentacles The High Priestess Knight of Wands เอ้ย Knight of Swords Page of Wands เฮ้ย เครียดนะ เก้าดาบ The Hierophant Chariot นะคะ อืม การเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ไหม ไม่ เอาละ เดี๋ยวขอปรับหน้ากล้องนะ เปิดเสริมอีกนะคะ หมอโบจะเปิดไพ่เยอะหน่อยนะ ช่องเรานะคะ ไพ่ประจำตัวชาววันจันทร์นะคะ ก็ โดดเด่นในเรื่องของการงานนะ ในเดือนกันยายนเนี้ยนะคะ ในเรื่องของการแบบ Creative Idea สร้างสรรค์การเป็นผู้นำ Spotlight อะไรอย่างเงี้ยจะเด่นมากๆสำหรับเดือนกันยายนนะคะ ของชาววันจันทร์ บางคนมีเกณฑ์ตัดสินใจ บางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การตัดสินใจจะโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับความคิดนะคะ ขอเสริมอีกสามใบ Page of Swords อืม King of Swords Sword มาเยอะมาก ใช้ความคิดเยอะมากนะในเดือนนี้ Five of Cups จะใช้ความคิดมากเป็นพิเศษเลยนะคะ <laughs> เครียดจนนอนไม่หลับเลยอะ อ่ะ ก่อนหน้านี้เราก็บางคนอาจจะมีเกี่ยวกับฝันนะคะ ฝันเยอะแยะมากมายนะคะ ฝันแปลกๆ อาจจะฝันแบบ เป็นเดือนที่ฝันเยอะเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบก่อน บางครั้งลางบอกเหตุคุณอาจจะมาจากความฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ไกด์ไลน์อะไรให้ก็ได้นะ สังเกตความฝันของตัวเองนะ ในเดือน เอ่อ ก่อนเดือนกันยาน่ะ คือเดือนสิงหาให้สังเกตความฝันตัวเองดูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ ชาววันจันทร์นะ Blooming เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันทีหลังนะ เดือนนี้กันยาเนี้ยอาจจะเป็นมีเรื่องเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับผู้คนเกี่ยวกับความคิดนะคะ แต่ถามว่ามันเปลี่ยนเยอะไหม มันไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะอะไรถึงขั้นต้องวิตกกังวลนะ นะคะ บางคนอาจจะต้องใช้ความอดทนพยายาม อาจจะเป็นช่วงที่เราทำงานหนัก หรือว่าโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จซะอย่างมากอ่ะ เออ มีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายที่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะ สำหรับทีมวันจันทร์ในเดือนกันยายนนะคะ อ่ะ ทีนี้ ยังไม่เปิดอะไรอีก ทำไมเปิดเยอะอย่างนี้นะคะ เปิดเยอะจริงๆอ่ะ อ่า ไพ่ประจำตัวของเรานะคะ คือ King of Wands แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าชาววันจันทร์จะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ ขี้สงสาร เป็นคนที่มีความเมตตานะคะ เป็นคนที่มีความเมตตา แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ วันจันทร์จะเป็นคนที่สุภาพนะคะ เกรงใจ แล้วก็เข้าสังคมได้ดี มีความมีความเข้าเข้าอกเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจ มองโลกในแง่ดีนะคะ เก่งในเรื่องของการประนีประนอม แล้วก็ไม่ชอบขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งนะคะ บางครั้งเนี่ย เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจมักจะลังเลแล้วก็ขาดความมั่นใจในตัวเองอ่ะ นี่จะเป็น เป็นแบบ อุปสรรคของชาววันจันทร์อีกหนึ่งอย่างนะคะ เนาะ แล้วเป็นคนที่ขี้สงสารคนน่ะ เวลาจะตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือมันทำให้คุณทำใจยาก ทำใจลำบาก แล้วเดือนนี้จะต้องตัดสินใจเป็นพิเศษด้วยนะคะ เหมือน กำลังต่อสู้ฝ่าฟันให้เอาชนะอุปสรรคหรือสิ่งสองสิ่งที่คุณ เหมือนจะตัดสินใจแล้วมันไม่ทำได้สักทีหลายเดือนแล้วเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค แต่มันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นการเลือกเกิดขึ้นนะคะ ชาววันจันทร์นะคะในเดือนนี้โดยรวมนะคะไพ่ energy ของคุณหมอบอกว่าดีมากนะ King of Wands นะคะคือความเป็นผู้นำระดับหนึ่งเลยแหละ นะคะ King of Wands นี่จะเป็นคนที่เกิดมาเพื่อความสำเร็จนะคะสำเร็จเท่านั้นเป็นผู้นำเท่านั้นความสร้างสรรค์นะคะคือชอบทำมากกว่าพูดนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงละในเดือนนี้ชาววันจันทร์จะทำอะไรแล้วคุณเหมือนจะต้องใช้สัญชาตญาณน่ะทำธุรกิจหรือว่าการทำงานความรับผิดชอบของคุณจะสำเร็จโดดเด่นมากๆในเดือนกันยายนนะคะ ถ้ามันมีปัญหา มันเหมือนความท้าทายบางอย่างเหมือนเราเล่นกลกับจักรวาลน่ะมีพลังพิเศษในการแก้ไขปัญหาเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะแล้วก็ความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ยนะคะในการแก้ไขปัญหานะคะให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟ นะคะชาวธาตุไฟหรือว่าชาวธาตุลมบ้างแก้ไขปัญหาให้คนรอบข้างหรือแม้แต่คุณจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับบุคคลสองบุคคลนี้บางคน รักสองคนได้นะมีรักทางเลือกเข้ามามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะชาวธาตุลมธาตุไฟนะคะ อืม คือ แต่ในเดือนนี้คุณจะมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะคะมีความมุ่งมั่นมีความแบบจะเอาจะเอาชนะให้ได้จะสำเร็จให้ได้ในเดือนนี้นะคะสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณหมอโบเห็นการตัดสินใจนะคะแล้วก็ใช้สมองมากเป็นพิเศษในเดือนนี้ใช้สมองมากกว่าหัวใจไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้ใช้เซนส์มาแล้วมันไม่มันไม่ได้ผลเพราะเราเป็นคนใจอ่อน นะคะ อืม บางคนอาจจะได้ไปศึกษาอะไรบางอย่างนะคะศึกษาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของแบบ อ่า จิตวิทยาธรรมะหรือว่าเกี่ยวกับสายลี้ลับนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะมีไพ่แห่งการแบบศึกษาหาข้อมูลเยอะมากๆเพื่อบางคนอาจจะไปทำธุรกิจนะคะหรือว่าทำให้แบบสิ่งที่คุณทำอยู่มันเจริญงอกเงยออกไปถามว่าในเดือนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยที่คุณเครียดอยู่เนี่ยคุณเครียดว่าเฮ้ยมันจะมาถูกทางหรือเปล่าหมอบอกว่ามันมาถูกทางนะคะมันมาถูกทางแต่เป็นสิ่งที่คุณถนัดแหละคุณเลยตั้งใจนะคะคือคุณจะทำได้ถูกทางคุณจะถนัดกับมันบางคนอาจจะไปเรียนต่อเพื่อพัฒนานะคะพัฒนาแบบ สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้มีศักยภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วิไพ่แห่งการ ส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของ อารมณ์เยอะการตัดสินใจความคิดเยอะนะชาววันจันทร์ในเดือนกันยายนนะคะ เนาะหนึ่งในนั้นเราอาจจะมีมีความรู้สึกว่า มีบางอย่างที่มันมันพลาดมาแล้วในอดีตนะคะ อย่าไปโฟกัสที่ energy ที่ไม่ดีนะคะให้คุณเทิร์นมันนะคะแล้วก็แบบเอามันออกไปจากชีวิตซะนะคะ forgive of your เขาเรียกว่าอะไรให้อภัยสิ่งที่เคยผิดพลาดมาในอดีตนะคะ Everything happen for the reason ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลนะคะ แล้วก็ ให้มองหานะคะพรที่คุณ สรรหานะคะ หรือว่าพรอันประเสริฐที่คุณขอไว้กับพระพิฆเนศเนี่ย หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย คุณกำลังจะได้พรนั้นนะคะ มีไพ่พระเกิดขึ้น บางคนการเดินทางให้โชคให้ลาภนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางแล้วจะได้พบคนถูกใจ จะได้พบคนดี คนศีลเสมอกันในเดือนนี้ คนที่มีความรู้ คนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ จะได้พบปะเขานะ ในเดือนนี้นะ น่าจะเป็นชาวธาตุลมเยอะมาก นะคะ อ่ะทีนี้ ในเรื่องของสุขภาพคุณควรที่จะระวังในเรื่องของความเครียดหน่อยนะ อืม ความเครียดสะสมนะคะ หรือว่า โรคกระเพาะลำไส้อะไรไปซะอย่างเงี้ยเนาะ ที่วันจันทร์ อือหือ เพราะว่า ในเดือนนี้คุณจะใช้ความคิดเยอะมากเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของการงาน แต่การงานหมอบอกว่ารุ่งเรืองนะ การงานของคุณรุ่งเรือง อ่ะ เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกอะไร โอเคนะคะ คุณได้ อันนี้ก็จะเป็นเทพีแห่งยมโลกนะคะ เทพีแห่งยมโลก อาราคิรานะคะ คือเหมือน ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกำเนิดที่เบ่งบานนะคะ ความเบ่งบานแบบดั้งเดิม เนี่ย เทพีตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็จะแบบบอกคุณว่าคุณจะเห็นเขาถือตะเกียงไหม มูเตรูไหม จะบอกคุณว่า ดั้งเดิมเวลาของคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วนะที่จะเปล่งประกาย และคุณกำลังจะเข้าสู่ความเป็นตัวคุณ ด้วยความช่วยเหลือจากเทพีแห่งยมโลก และความเจริญรุ่งเรือง คุณได้รับการยอมรับจากจิตวิญญาณที่สวยงาม ที่คุณพร้อมจะผลิบานแล้วนะคะ คุณจะเห็นว่ามันเป็นเหมือน energy beautiful soul นะคะ แสดงว่าคนกลุ่มนี้กิจการงานใดหรือสิ่งที่คุณกำลังลงมือลงแรงหรือว่าลงจิตวิญญาณของคุณที่จะทำมันน่ะ มันจะ เหมือนจะเป็นแบบเทพีแห่งยมโลกนะคะ ท่านได้ช่วยเหลือคุณนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ คุณได้รับการยอมรับจากจิตวิญญาณที่สวยงามที่คุณพร้อมที่จะเบ่งบานนะคะ เหมือนคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะคะ มันมีบางอย่างนะคะ ที่เหมือนมีสปิริตบางอย่างที่ติดตามคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น beautiful soul นะคะ อาจจะเป็นดวงจิตที่สวยงาม หรือว่าตัวของคุณเองอ่ะ มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นแบบมีออร่า มี เขาเรียกอะไรนะ ด้านขาวๆอ่ะ เออ ความ beautiful soul ความงดงามนะคะ ดังนั้นถึงเวลาแล้วในเดือนกันยานะคะ คุณจะได้รับความรุ่งเรืองในชีวิตของคุณนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ prosperity เกิดขึ้นกับคุณนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความเจริญรุ่งเรือง ที่ฉันได้รับ ฉันยอมรับ ความสุขความสำเร็จ ด้วยจิตวิญญาณที่แท้จริงของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เลิศมากเลยนะ เลิศมากๆนะคะ ที่วันจันทร์ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าคำแนะนำอีกหนึ่งใบจากจักรวาลนะคะ เหมือนเราเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกๆอ่ะนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นนะคะ คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเนี่ยในเดือนนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะเทพีแห่งยมโลก Passion นะคะ Follow your passion. Do something that matter you matter to do. Your passion is your strength. เนี่ยแหละ คุณมีเนี่ย passion นี่แหละ คิงถือคทาเนี่ย คุณจะมี คุณจะมีพละกำลังอะที่จะนำคุณให้ไปสู่ความสำเร็จในชีวิตคุณได้นะคะ ดังนั้นได้ติดตาม follow your passion นะคะ มาถูกทางแล้วนะคะ ชาววันจันทร์ถ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว จงใช้ความมุ่งมั่นมั่นใจในตัวเอง ความ balance ทางด้านอารมณ์นะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็ไปให้ถึงฝั่งฝันของคุณนะ หมอโบก็เป็นกำลังใจให้ อ่ะ อีกนิดหน่อยในเรื่องความรักนะ ไม่เปิดก็ไม่ได้นะ เพราะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ขอความรักสามใบหน่อย ความรัก ความรัก เป็นไงบ้างความรัก First ความรักนะในเดือนนี้คุณควรที่จะมีแบบ ถ้าคนโสดนะคะ ควรที่จะมีความกระชุ่มกระชวยนะคะ ความแบบ เขาเรียกอะไรนะ เล่นหูเล่นตาหรือว่าส่งสัญญาณส่งท่าทางหน่อย เออ จะได้มีคนเข้ามาจีบ ไม่ใช่แบบว่าหน้าผูกโบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะเปิดโอกาสไหมนะคะ งั้น energy นะคะ คือ express your light heart energy เปิดใจตัวเองนะคะ ให้มันมีความที่อยาก อยากมีความรักอ่ะ ความรักจะได้เข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ codependency addiction affecting your romantic นะคะ บางครั้งความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะคะ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันคนรักของคุณนะคะ อาจจะทำบางอย่างแล้วจะมันมันจะมีผลกระทบนะคะ ต่อตัวคุณเองหรือตัวคุณเองก็ตามนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่อาจจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราก็ได้ บางคนอาจจะบ้างานเกินไปนะ เอาละค่ะ Your love life is influenced by your คุณอาจจะได้เจอใครสักคนสาย spirit นะคะ spiritual path คุณกับเขาเคยเจอกันมาในจากอดีตชาติ ในเดือนนี้อาจจะได้เจอกันนะคะ หรือคนที่คุณดิวอยู่ เป็นคนที่มันเหมือน soul searching search มาให้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรือว่า ไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ไหน แต่เราได้เจอกันอยู่ดีนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็ขอให้วันจันทร์นะคะ มีความสุขโชคดีกันทุกคนนะ ในเรื่องของการเงินหมอโบไม่เห็นว่าคุณจะมีปัญหา แต่อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เงินคุณจะได้เพิ่มไหม จะได้เพิ่ม แต่พลังงานหลักใหญ่ๆของคุณมันจะเป็นเกี่ยวข้องกับ การงาน การ take action ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ถ้าคิดถ้าเครียดสิ่งใดน่าจะเป็นเกี่ยวกับการตัดสินใจซะมากกว่านะคะ เอาแหละ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับคุณในเดือนนี้คือความเจริญรุ่งเรือง ใส่ความตั้งใจ ใส่ความรักในสิ่งที่คุณชอบคุณทำลงไป แล้วมันจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองได้นะคะเพราะ เนี่ย มันเหมือนแบบว่าผลของความใส่ใจหรือว่าสิ่งที่คุณรักอ่ะ มันจะเป็นแบบว่า สร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณนะคะ ได้อย่างดีมากๆ คุณจะได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ขอให้โชคดีนะคะ สาวกวันจันทร์นะ ขอบคุณมากมาย อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะ สวัสดีค่ะ